สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พา เข้าสวนชะอมนะคะ ชะอมเนี่ยเป็นพืชที่ สร้างรายได้ให้กับเราได้ทุกวันนะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกพืชเนาะ ที่สามารถที่ปลูกครั้งเดียวแล้ว เก็บ เกี่ยวได้ตลอดเลย ชะอมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะเป็นพืชชนิดหนึ่ง พอเราตัดยอดไปแล้วเนี่ยเขาจะ สามารถแตกยอดขึ้นมาอีกวันสองวันก็เก็บได้อีกแล้วค่ะ ลุงกำลังตัดอยู่ นี่ค่ะ เป็นพืชที่สร้างรายได้ ให้กับ เกษตรได้ดีเลยนะคะ สวนชะอม ถ้าใครมีที่เนาะประมาณ สองไร่อย่างเงี้ย หรือสองงานอะ สองงานแล้วก็แบ่งทำสักงานหนึ่งอีกงานหนึ่งแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่น ที่ ผสมผสานกันไป เราไม่ต้องมาปลูกชะอมหมดเพราะพืชอย่างอื่นแล้วก็ปลูกแล้วเราก็ เอามา กินหรือเอามาขายได้นะคะยามที่วันไหนที่เราไม่ได้ตัดยอดชะอมเนาะ เราก็ปลูกพืช พืชผัก แล้วก็ เอาพืชแบบต้น แล้วก็พืชผักข้างล่างเงี้ย พืชต้นก็มีต้นกล้วย มะละกอ พืชที่มันสูงหน่อยเนาะ อย่างข้างล่างก็เป็นพืชผักสวนครัว ที่ต่ำลงมา มันก็ ปลูกผสมผสานกันไป เนี่ยค่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกชะอมหมด แบ่งเนื้อที่ทำ ลุงกำลังตัดอยู่ นี่ค่ะ ชะอมเนี่ยมันเป็นพืชที่ ทน ต่อแมลง แล้วก็ หญ้าเหมือนถ้าหญ้ามัน ขึ้น เราก็ได้ชะอม ได้ยอดชะอมนะคะเพราะว่าหญ้าเนี่ยมัน มันขึ้นมาเยอะก็จริงแต่ว่า ชะอมเขาก็สามารถอยู่ได้ ก็แตกยอดให้ ไปดูตรงนู้นดีกว่า นี่ค่ะ ใครที่ บางคนกลับบ้านเนาะว่าจะปลูกพืชชนิดใดดี ก็ลอง ศึกษาดูนะคะ ชะอมนี่ก็เป็นพืช ที่ดีทีเดียว ปลูกผสมผสานไว้ก็ ผักหวานบ้านก็ได้นะคะตอนนี้แม่ตะวันก็กำลังจะลง ผักหวาน บ้านรวมกับชะอมเพราะว่า เป็นพืชที่ คล้ายๆกันตัดยอดแล้วก็ชอบน้ำ ยิ่งตัดยิ่งแตกด้วยเราก็สามารถปลูกรวมกันได้ไม่จำเป็นต้องปลูก ชนิดเดียวเนาะ แบ่งเนื้อที่ปลูกไป ชะอมเนี่ยมาเวลา ที่เราตัดไปวันหนึ่งแล้ววันสอง ก็จะมียอดให้เราตัดอีกแล้ว ตัดไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ บางครั้งเราตัดเกือบทุกวันเลย บางทีก็ไม่ได้หยุดพักเพราะว่าบางทีเราตัดตรงนี้ไปไอ้ตรง ที่เราไม่ได้ตัดก็แตกยอดขึ้นมาอีก ก็เป็นพืช ที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ตลอดเลยนะคะ เราจะตัดแต่งสาวมันก็ต่อเมื่อ ช่วงต้นหน้าหนาว แล้วตัดแต่งสาวเนี่ยก็ ประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะ ตัดยอดขายได้แล้วค่ะ แต่ช่วงที่เรา ตัดต้นออกไปหมดเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะปลูกผักในนี้ด้วยมันเป็นช่วงที่ลมหนาวเข้าพอดี เราก็จะปลูกผักที่มันอายุสั้น ปลูกผักในแนวร่องชะอม ช่วงนี้เราไม่มีชะอมเราก็จะมีผักขาย ก่อนชะอม พักหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งเดือนฝาชะอมเราก็จะมีเหมือนเดิม เดี๋ยวส่วนนี้ถ้าตัดต้นเมื่อไหร่ แต่งสาวเมื่อไหร่ปลูกผักเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวแม่ตะวันจะทำคลิปให้ เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะจะได้ เป็นตัวอย่างเนาะถ้าเกิด เราไปทำสวนชะอม นี่ค่ะรอบๆเราก็ปลูก กล้วยปลูกมะละกอไว้ได้นะ นี่ค่ะแม่ตะวันพาเดินดูยอดชะอมนะคะ ประมาณสองวันค่ะส่วนนี้เราเพิ่งจะเข้ามา มันก็ทนต่อหนอนนะคะหนอนมันก็เยอะ ถ้าช่วงที่แล้งๆเลยเนี่ย หนอนก็เยอะนะเนี่ยแต่เราก็ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย มีฆ่าแมลงฆ่าหนอนมีมดด้วยแต่เราก็ยังไม่ได้ฉีด เนี่ยเป็นพืชที่ทนต่อ พวกแมลงหนอนเนาะ แล้วหญ้าขึ้นเรายังไม่ได้กำจัดมันก็ แตกยอดให้เรา น้องๆคนไหนเนาะ ที่ กลับบ้านแล้วมีที่ว่างอยู่ก็ปลูกทิ้งไว้ได้นะคะ เราปลูกทิ้งไว้ ทำงานไปด้วยเราปลูกไปด้วยก็ได้ วันหยุดเราก็ ค่อยมาดูแล นี่ค่ะ นี่เราพริกมาลง ลุงก็กำลังตัดอยู่ตรงนู้น ลุงกำลังตัดอยู่เช้านี้ นี่ค่ะ เข้าในสวนตอนเช้าๆได้ยินเสียงนกค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย เสียงนกก็ร้องในสวน ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะลุงชูชะอมให้เขาเห็นหน่อยลุง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ